สวัสดีครับ ผมปาล์มนะครับ เป็น Data Consultant ที่ Data Wow ครับ ก็ส่วนใหญ่ปกติเวลาที่เราเป็น Data Consult อะครับ ก็คือเราจะต้องไปคุยกับทางลูกค้าก่อนว่าปกติเนี่ยเขามี pain point อะไรบ้าง เขามีปัญหาอะไรใน process ปัจจุบันบ้าง และสิ่งที่เราทำอะครับก็คือเราพยายามที่จะลองดูครับว่าตัว scope ปัญหาที่เขามีเนี่ยควรจะต้องเรียง priority ยังไงได้บ้าง scope เป็นประมาณไหน แล้วเราก็จะ suggest solution ด้าน Data กับ เอ ไอ ไปให้เขาครับ ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ การทำงานกับลูกค้าเนี่ยก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่า Data อะไรที่ต้องมีบ้าง เราต้องการข้อมูลอะไรเพื่อที่จะได้ solution ที่เราเสนอไป ปกติเวลาลูกค้าส่งข้อมูลมาให้เราอะครับเราก็จะมีการทำสัญญา เอ็น ดี เอ กันก่อน ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วจากนั้นพอเราได้ข้อมูลตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้เอาไปใส่ใน structure folder ที่ควรจะเป็น ยกตัวอย่างเช่นของทางบริษัทเราเนี่ยครับเราจะมี Google Workspace ให้ใช้ เราก็จะมีการเอา Data มาปุ๊บ แล้วเราก็จะมีการ set พวก confidential level อย่างเงี้ยครับดูว่าตำแหน่งนี้เป็น management management สามารถเข้าถึงข้อมูลตรงไหนได้บ้าง working team สามารถเข้าถึงข้อมูลตรงไหนได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันจะมีการจำกัดข้อมูลการเข้าถึงของลูกค้าอยู่ครับ ปกติเวลาเรา request ข้อมูลหาลูกค้าครับเราไม่ใช่แค่ว่าเราส่งส่งบอกบอกว่าให้ส่งข้อมูลประเภทนี้มาให้หน่อยไม่ใช่แบบนั้น แต่ปกติเวลาที่เราทำอะครับเราจะค่อนข้าง specific นิดนึงว่าสมมติถ้าเราจะทำ solution แบบนี้ เราต้องการข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่เดือนนี้ปีนี้จนถึงเดือนนี้ปีนี้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเราจะมี time frame กำหนดอยู่ว่าจะต้องการข้อมูลแบบไหนบ้างแล้วส่วนใหญ่ครับเราก็จะมีการบอกเขาด้วยซ้ำว่าแบบข้อมูลที่เราต้องการนะครับมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ส่งมาให้เราเนี่ยมันจะค่อนข้าง up to date ประมาณหนึ่งแล้วเมื่อเวลาเราเอามาประมวลผลหรือว่าเอามาทำ demo หรือว่าทำ solution ออกไปอะครับเราก็จะมีการ recheck กับทางลูกค้าเสมอละกันเรื่องนี้ดีกว่าว่าตัวข้อมูลที่เรานำเสนอไปอ่ะมันถูกต้องตามหลักจริงๆที่ควรจะเป็นหรือเปล่า ผมคิดว่าในองค์กรนะครับเวลาเรามีการ training ตัว พี ดี พี เอ อะไรพวกนี้มันค่อนข้างมีประโยชน์ต่อบริษัทที่ทำด้าน Data แล้วกันเพราะปกติเวลาเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็คือเราจะเป็นจะต้องเอา Data ลูกค้าเพื่อเสนอ solution กลับไปถ้าเราไม่มีการ train พนักงานที่ถูกต้องเนี่ยบางที Data ที่รับจากลูกค้ามามันอาจจะปลดปล่อยออกไปข้างนอกได้มันอาจจะโดน third party ข้างนอกสามารถเข้ามายุ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทุกบริษัทในยุคสมัยนี้มันควรจะต้องมีการ train พี ดี พี เอ หรือว่ากฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลค่อนข้างเยอะแล้วกันครับเพื่อที่จะทำให้ตัวข้อมูลของลูกค้าที่เอามาให้เราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ถูกรั่วไหลไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับบริษัทที่ทำการค้าขายระหว่างประเทศหรือว่าทำการเก็บข้อมูลมหาศาลจากต่างประเทศหรือว่าหลายๆปาร์ตี้อย่างเงี้ยครับบริษัทเนี่ยจำเป็นจะต้อง comply ตาม พี ดี พี เอ นะครับเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบริษัทแล้วก็ตัวบุคคล employee ของตัวบริษัทมันอาจจะค่อนข้างยากในการทำขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีประสบการณ์ตรงนี้แถมยุคสมัยอะครับมันค่อนข้างจะเปลี่ยนผ่านค่อนข้างไว เพราะฉะนั้นนะครับทาง Data Wow เนี่ยเราก็รับทำในเรื่องของ PDPA ด้วยเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ training ในเรื่องของการร่างเอกสารต่างๆ เราจะมีทีมที่มีประสบการณ์ค่อนข้างมากในการทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยอีกรอบหนึ่งทางเราก็จะรองรับในส่วนตรงนี้ด้วยเช่นกันทำให้ตัวกฎหมาย PDPA มันสามารถ keep up to date ได้เสมอ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งทำใหม่ในทุกๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ